สวัสดีครับ พบกับ Tiger AminTV อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธี การใช้งานนะครับ ให้อ่าทีวีสมาร์ททีวีของ แอล จี เนี่ยเป็นลำโพงนะครับ ผมว่าเราเบื่อและขี้เกียจดูทีวีแล้วเราอยากฟังเพลงผ่านมือถือของเรานะครับ ตัวนี้เป็นทดลองนี่เป็น Samsung นะครับ แล้วเราต้องการให้ทีวีของเราเนี่ยเป็นลำโพงนะครับ เราไม่มีลำโพงนะครับ เราก็ใช้ทีวีตัวนี้ ขั้นแรกนะครับ ให้เราเข้าไปที่นี่ครับ เรากดแท็บบาร์ด้านล่างนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ กดขึ้นมาปั๊บ เดี๋ยวโฟกัสก่อนมันไม่ค่อยชัดเลยอะโอเคนะครับ ให้มาเลื่อนมันจะมีคำว่า bluetooth อยู่ อ๋อไหนวะ นี่นี่ การเล่นเสียงเพลงผ่านบลูทูธตัวนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย กดจิ้มเข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ให้เรามาเปิดบลูทูธในมือถือบานเลยคราวนี้ แล้วหาคำว่าเห็นไหมมันจะมีชื่อ แอล จี นะครับ แอล จี เห็นไหม แอล จี เห็นปะนะครับ กับ แอล จี ตรงนี้ให้เราจิ้มเข้าไป แล้วเราก็กดตกลงปั๊บ มันขึ้นคำว่าเห็นไหมเออในนี้มันขึ้นว่าเชื่อมต่อสำหรับเสียงแล้วนะ เสร็จแล้วให้เรามาด้านเห็นไหมมันจะเปิดฝั่งนี้นะครับ แสงมันเข้านะครับ ให้เรามาเปิดเพลงนะ ซึ่งปัญหาคือเพลงนี้ก็ไม่มี เดี๋ยวหาเพลงก่อน เปิดเครื่องเล่นนะครับเครื่องเล่นเป็นไหนอ่ะ ถ้าเปิด เปิดอะไรนั่นได้ไหม เปิด YouTube เสียงจาก YouTube ได้อยู่ ได้อยู่ อันนี้ผมเปิดจาก bluetooth เนี่ย ไอ้จาก YouTube นะครับ เพื่อให้มันเล่นให้ตัว อ่า สมาร์ททีวีเราอ่ะ มันเป็นลำโพงแทนนะครับ เห็นไหมเอ่ย มันจะขึ้นชื่อของคลิปที่เรา ที่เราไอเนี่ย ที่เราเปิดเมื่อกี้นะครับ แล้วไปดูฟังก์ชันตัวนี้มันมีฟังก์ชันอะไรเนี่ย ปิดจอ อ๋อ มันมีฟังก์ชันเพื่อ
เอาละครับเดี๋ยวคลิปนี้จะมาสอนวิธีการแปลงไฟหน้าจาก เอ ซี
เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ อ่า มันมีการปิดจอด้วยนะครับ เห็นไหมเอ่ย ด้านขวาบนนะครับ ให้เรากดเลื่อนจาก มือไอตัวของ รีโมทของเราเนี่ย ให้มัน ให้มันกลายเป็นสีสีชมพูเห็นปะแล้วกดปิดจอ แล้วเราก็เปิดเพลงจากตัวนี้ ง่ายนิดเดียวนะครับ มันจะทำให้ไอตัวนี้เป็นลำโพง แล้วบางทีเราอาจจะเปิดต้องการเปิดแล้วให้มันหลับ เพราะว่า YouTube ใน แอล จี เนี่ยมันมันทำไม่ได้ว่า เล่น YouTube ไปแล้วปิดจอมันทำไม่ได้ มันยังทำไม่ได้ นะครับ เราก็ใช้ตัวนี้แทนนะครับ ในการปิดจอ นะครับ ง่ายๆนะครับ เป็นลำโพงด้วยพร้อมปิดหน้าจอ ทำให้เวลาเรา นอนเราก็สามารถเปิดเพลงเบาๆฟังทำให้เราหลับสบายมากขึ้นนะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง AminTV นะครับ สวัสดีครับ